ติบยิ่งโตแม้เราจะเหินจะห่าง ถึงสังคมกว้างแต่ใจก็ยังคงเดิมสัมพันธ์ไมตรี จะมีให้กันไป นาน สืบสานตำนานช่างก่อสร้างอินทรา
ทิศขึ้นปีสองแล้ว ผมอยู่ปีหนึ่งโอ้ช่วงนั้นคอนเสิร์ตเยอะเลยนะครับสนามหลวงเนี่ยทิศ
อืมอืม
มีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมทิศ
ก็ หลาย <laughs> มีหลายงานอยู่เหมือนกันนะก็เคยไป ไม่เคยก็เคยไปปิด ปิดโรงเรียนศิลป์
แถวใกล้ๆ
อ่าใกล้ๆอ่า
อ่าไม่เอ่ยชื่อกันครับ <laughs> เป็นไงบ้างเหตุเหตุมันเกิดจากอะไรก่อนทิศ
ไอตอนนั้นนะผมไม่ทราบสาเหตุนะฮะเออ แต่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าคือ กูไป <laughs> เพราะอย่างตอน ช่วงปีสองเนี่ยผมจะติดทัวร์ก็อย่างที่บอกอะเพื่อนที่ชื่อเอ
ไอเอเอเวตาน
เอ เพื่อนเพื่อนชื่อเอเวตาเนี่ยจะติดทัวร์กันมากเลยจะติดล่องกันมากเลย
สามห้า
ทุกคอนเสิร์ตเลยดีกว่าง่ายๆแม้ทั้งป้างนครินทร์กินศักดิ์จะเป็นขอสอจะเป็นทบ จะเป็นรามคำแหง จะเป็นเจ็ดสี
อืม
ผมไปกับผมผมผมกับเอแม่งไปหมด
รู้ทิศชอบสงชอบสงคราม
ไม่ไม่ไม่ใช่ชอบสงครามหรอกคือ ผมชอบดูคอนเสิร์ตเออ ในหัวใจมันมีดนตรี ปีสามนี่ก็ เริ่มจะเบาลงหน่อยละ เออแต่ก็ ยังไม่ทิ้งนะยังไม่ทิ้งพวกน้องๆก็ เริ่มเริ่มจาก จะอยู่หน้าก็จะมาอยู่กลางๆแทนแล้วปล่อยให้รุ่นน้องขึ้นบ้าง เพราะตอนที่จะไปโรงเรียนน่ะตอนเช้ายังไงต้องมาวัดดีดวดก็ต้องไปพร้อมกันอยู่ตลอดเวลากับโจ้เนี่ยเออ เพราะเพราะเราต้องมารวมตัวกันตรงวัดดีดวด ทุกเช้าอ่ะอืม
ทุกเช้าเลย
ทุกเช้าเลยเพราะพวกเด็กรุ่นน้อง แก๊งกระทุ่มแบนอ่ะเขาจะล่องจะจะล่องมาก่อนไงพวกที่อยู่แถวบางคงบางแคเนี่ยเขาจะล่องมา
เขาเรียกตอกหมาเยี่ยวหรือตอกอะไร
อ่าใช่แต่ไอ้ตอกหมาเยี่ยวนี่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงขากลับ ตอนเย็นตอนเย็นจะมานั่งกินเหล้ากันจะมานั่งกินเหล้าจะมานั่งรวมตัวกันที่ตอกที่ตอกหมาเยี่ยวเออ
อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่ผมก็จะไป
แต่ ช่วงเช้าเนี่ย พอใครมาถึงวัดดีด่วนเนี่ย จะข้ามฝั่งมานั่งตรง ไอ้เป็นคลองเป็นสะพานปูน พอเห็นพอเห็นเด็กรุ่นน้องหรือสายพวกเขาเรียกว่าพวกต้นสายอ่ะเขาโหนมาเนี่ยก็จะขึ้นกันเลยเออก็ก็จะขึ้นกันเพราะพอนั่งรอจนพวกต้นสายมาปุ๊บเราก็ขึ้นกันก็เข้าเราก็ไปโรงเรียนปกติอะแหละ
ครับ อ๋อ
เออ
ช่วงเช้ามีอะไรบ้างไหมมีบู๊บ้างไหมช่วงเช้าเช้าผมว่าทุกทุกแก๊งต้องมีนะ เช้าเช้าอะไรเงี้ย
ตอนเช้าเจอเจอส่วนน้อยบางทีเจอเนี่ยพวกเราก็เต็มคันก็เยอะอยู่ก็ไม่ค่อย อย่างเจอพวกศิลปะ แบบเนี้ย ก็ไม่ค่อย
ศิลปะไหนศิลปะปิน
ปิ่นเออก็ไม่ค่อยได้ก็ไม่ค่อยได้ไอ้นี่กันเพราะว่าเราเช้าเช้านี่เรา เราของเราเยอะ
แต่ก็มี
ก็
ไปหน้าโรงเรียน
วันนั้นน่ะ ไปกินเหล้าในซอยวัดประดู
เคยเล่าไปแล้วในใน
ใช่นั่นแหละคือเหตุการณ์นั่นแหละเออ
อ่ะครับ ปีไหนนะที่ตอนนั้นที่อยู่ปีไหน
ตอนนั้นอยู่ปีสาม
ปีสามแล้วอืมแล้วบอกเบาแล้ว
ฮะ
แล้วบอกเราเบาแล้วไง
ก็ เป็นหลังให้พวกรุ่นน้องไงแต่
ครับอ่ะ
อืม
วันนั้น มีเหตุการณ์ยังไงบ้างครับทิศ
ก็กินเหล้ากันนั่งรวมตัวนั่งกินเหล้ากับ พวกเด็กอินในในประดูแล้วก็พวกเด็กในซอยพอสักพักก็ นึกกันยังไงก็ไม่รู้กันใครไม่รู้มีเรื่องกันอ่ะวิ่งเข้ามาเออ ก็เลยออกไปกันไงอืม รู้สึกว่าจะไป จะรู้สึกจะเป็นเด็กบ้านอ่ะเด็กบ้านในซอยวัดประดู่อ่ะอืมที่เรารู้จักอ่ะเออ ก็เลยเดินออกทะลุออก ตรงหลวงปู่โต๊ะด้านหลังเลย เดินลุทะลุออกด้านหลังก็ออกไปปุ๊บก็จ้าเอก็ ใส่ก่อนเลยตรงป้ายรถเมล์ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนตรงพาณิชย์ตรงบางไผ่อะแล้วก็ข้ามแล้วก็กระโดดข้ามฝั่งไปเลย
ครับ
กระโดดข้ามฝั่งไปฝั่งโรงเรียนเขาอะอืม
อ๋อ แล้วที่เขาบอกว่า พอยิงเสร็จแล้วสับ
อันนั้นมันมัน
คนละเคส
มันเรื่องจริงแต่ มันเป็นจิตใต้สำนึกมั้ง
ยังยังไงเนี่ยเอาเอาแขกรับเชิญมานิดหนึ่งได้ไหม
อันนั้นอันนั้น อันนั้นตอนนั้นผมใช้ ไอ้นี่อยู่ ก็ตอน
ก็วันนั้นที่ต๋องเดินเข้าไปในซอยโรงเรียนเขา
ไม่ได้เดินอะวิ่งเข้าไปกันเลย
วิ่งเข้าไปแล้วยังไงต่อนะครับ
<laughs> วิ่งก็นำพวกเด็กรุ่นน้องแหละวิ่งข้ามถนนเข้าไปในโรงเรียน
เดี๋ยวก่อนเหตุมันเกิดจากอะไรอ่ะที่เราต้อง
รู้สึกว่า
เราถึงต้องเดินอินทระถึงต้องไปตรงนั้นอ่ะ
นั่งกินเหล้าอยู่และเด็กในซอยประดูเนี่ย เด็กรุ่นน้องเด็ก เด็กเด็กพื้นที่อ่ะ
ครับ
ก็ เป็นเพื่อนๆกันเป็นคนนั่นกันอ่ะ ไปโดนเล่นมาเนี่ยหรือมีเรื่องมาเนี่ย
เด็ก เด็กอินเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เด็กพื้นบ้านเนี่ย
เด็กเด็กบ้าน
เด็กบ้านเด็กบ้าน
เด็กบ้านในซอยประดูเนี่ยแหละแต่
ซอยประดู่ไม่ได้ซอยที่ต๋องไม่ได้อยู่นู่นนี่
ผมเรียนจบประดู
ไม่ต่องก็มีพรรคพวกอยู่ในแถว
อ๋อ
แต่ในซอยวัดประดูเนี่ยผมรู้จักอย่างเช่นตอนเนี้ยที่บวชพระอยู่นะ
วัดประดู
เด็กอินอยู่เยอะ
อ่า
เราเคยไปนั่งกันแถววัดประดูอ่ะ
เด็กอินเนี่ยจะมีสิงห์ อ้นอ่า แล้วก็ไอ้เก๋ เก๋นี่เก๋นี่จะเป็นเด็กรุ่นน้อง ตอนนั้นเก๋เนี่ยเรียนอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
อ่านั่นแหละไปกินเหล้าแถวบ้านมันนั่นแหละ <laughs> เลยเลยก็เลย ก็เลยเห็นมี
มีมีคนมาบอกมีเรื่อง
มีเรื่องวิ่งเข้ามาก็
กับโรงเรียนนี้
ใช่
พี่ต๋องเลยเตรียมของเข้าไปเลย
ไม่ได้เตรียมก็เรียกลุกกันเลยก็เดินออกไปกันเลยเออ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราเป็นอิน
รู้แต่ก็ใส่ช็อปกันไปกันนะเออ
เอาใส่ช็อปอินเข้าไปเลย
ก็นั่งกินกันอยู่ตรงหน้าวัดลงตรง ซุ้มประตูหลวงปู่โต๊ะอ่ะ
มันมันก็ตรงข้ามกับซอยโรงเรียนอยู่แล้วออกมาก็เจอซอยโรงเรียนแล้ว
เออ
ก็ข้ามข้ามไปก็ซอยโรงเรียนเลย
เออ เดินทะลุด้านหลังของหลวงปู่โต๊ะ
ต๋องก็เหน็บเหน็บบีโบะไป
เออ
อ่ะแล้วที่บอกว่า
มี มีลูกห้าลูก
อืม
มีลูกห้าลูกอ่ะคาบ
อ่ะ
ขอแนะนำนะครับพี่คาบอยอินทระแปดสิบที่อยู่ในเหตุการณ์อ่ะครับคาบอยลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ต๋องก็ เข้าไปแล้วก็งัดลูกซองออกมา
ไล่ไล่กับที่ยืนฝั่งนี้ก่อนเขาก็วิ่งข้าม วิ่งข้ามฝั่งกันไปเราก็วิ่งตามกันเข้าไปนั่นแหละจนเข้าไปถึงหน้าโรงเรียนเขาแล้วแหละ
เข้าหน้าโรงเรียนเลยเหรอ
นะฮะอืม
แล้วก็งัดลูกซองออกมา
แล้ว
ก็เปิดฉากใส่ก่อนเลย
ยิงปุ้งแล้วก็หักลูกปุ๊บกระเด็นรับลูกมาใส่ลูกใหม่
อืม
รับลูกมา ไม่ร้อนเหรอตอนนั้น
มันดีดไม่ร้อนเออ
แล้ว
อย่างกับมือปืน
โอ้โหรับลูก เหมือนในหนังนะพอพอมันป๊อกเด้งออกมาเนี่ยแล้วก็รับลูก
แป๊บเดียวเอง มันความไวเออเออแล้วรีบเก็บยังไง
แล้วก็ใส่ใหม่
ใส่ใหม่แล้วก็ดีดตีกลับแล้วก็
โอ้ มัน
ใส่เลย
เฮียมันหนังเจ้ายนฟ้าเลยเนี่ย
เหมือนหนังเหมือนหนังแต่ก็ตกตกบนถนนก็มีแล้วก็ไปตามเก็บเอา
อืม มีมัน แล้วมันมีตกถนนเออ
โอ้โหตรงหน้าตรงหน้าโรงเรียนเขาเลยเนี่ยนะ
แล้วรู้ไหมเอาเอาไปทิ้งที่ไหน
ทิ้งไหน
ท่อหน้าโรงเรียนเขาแหละ
โอ้โห
เพราะว่าคือถ้าเรานั่นไว้อยู่มันจะเป็นหลักฐานเนี่ยก็ทิ้งในท่อนั่นแหละ
ต้องเก็บหลักฐานด้วย
อืม
มืออาชีพมืออาชีพ
อ่ะเอาพอแค่นี้พอเดี๋ยวจะเป็นดราม่ากันไปเขาบอยนั่งอยู่ก่อนแป๊บนึงเขาเขาบอยเขาก็อินทราแปดสิบเหมือนกันไม่ออกสื่อเหรอ
ไม่ออกสื่อ
บอยที่ที่ที่ต๋องพูดถึงตอนโดนฟัน
ตอนนั้นตอนนั้นมีโหน่งอยู่คนเดียว
โนอยู่คนเดียว
มีโหน่งวันนั้นนะไปดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วก็ จำไม่ได้ว่าใครมาจังหวะ เราเล่นกันพอออกจากเจ็ดสีคอนเสิร์ตมา เราเล่นกันมั่วเลยทั้งบูทั้งกนก ทั้งชื่นน่ะ แล้วก็พอดีแตก ผมอะ ตีกันนะแล้วก็คือแตกออกจากกลุ่ม เลยพัดออกมากับ โหน่งเออ เกือบมาถึงตรง ใกล้แยกสะพานควายได้แล้วมั้งตรงนั้นจะเป็นแยกอยู่ก็ถัดถัดจากหมอชิดไอ้ตรงไอ้ตรงหน้า จากไอ้เจ็ดสีคอนเสิร์ตตรงหน้าหมอชิดอะเลยมาหน่อยอะมันจะเป็นไฟแดงตรงนั้นอะเออ
อ๋ออ๋อครับ
จังหวะผมขึ้นรถคันนั้นลงมาตรงนั้นก่อนอ่าไม่มีอะไรจะกระโดดขึ้นรถอีกคัน <laughs> ใช่
ใคร
ตอนแรกตอนแรกผมไม่รู้ว่าเป็นกวส เออ พอกระโดดขึ้นไปเท่านั้นแหละ เออเฮ้ยนั่นอินนี่ว่าเออ
ที่ทำไงอ่ะ
ก็ก็เขาทั้งคันรถ
เออ
ก็เลย
มันจำผมได้ไงผมบอกก็ก็กูอินนะเออพอดีในตัวก็มีอยู่เออ
มีอะไรมีด
มีมีดอยู่อืม
ทำไงอ่ะ
ก็ จะชักไงแต่เขาฟันลงมาก่อน
ไม่ทัน
ไม่ทันก็เลย
เข้าไหน
เอ็นขาดเอ็นขาด
เข้ามือเข้ามือ
อ่าที่ละ
ก็ก็
แล้วก็หลัง
ก็เลยก็เลยเอามือเอามือรับเขาก็จะฟันกระบาลก็เลยเอามือรับ
สองเนี่ยใส่เฝือกอยู่พักนึงแบบห้อยแขนเลยใส่เฝือก
อ่า
ไปโรงเรียนใส่ชงใส่ช็อปยังใส่เฝือกอยู่เลยยังใส่ช็อปไปโรงเรียน
ปีสองตอนนั้นปีสองอืมตอนนั้นช่วงปี
ปกติ ทันอยู่ก็เรารุ่นน้องสองปี
เออ อ่า
แล้วก็ถอดเสื้อก็ก็อย่างที่บอกก็ก็พอดีใส่เสื้อยืดแล้วเสื้อเชิ้ตก็ถอดเสื้อเชิ้ตอ่ะพันแขน
เห็นอยู่
ก็ กระโดดขึ้นไปฟันต่อ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอโดนฟันแล้วยังกลับไปอีกเหรอ
ฟันเอ่อไปไปไปฟันสักพักจนไม่ไหวอ่ะก็ลงมาก็ส่งมีดให้ไอ้โหน่งไอ้โหน่งนั่นทีเด้ เพราะไปเพราะพวกมันกำลังจะลงจากรถมาไง เออมันกำลังจะลงจากรถมาก็เลยส่งมีดให้โหน่งไอ้โหน่งก็ฟันแล้วนี่ก็ รีบนั่นไปแล้วไอ้โหน่งก็วิ่งถอยหลังถอยหลังมา แล้วแล้วก็มีคนให้ขึ้นรถ มอไซค์เอาไปส่งโรงพยาบาล
อื
<laughs> ก็แค่นั้น
มคือคือโดนมาแล้ว
โดนแล้ว
ก็ยัง ขึ้นไปสวนอีกจนไม่ไหวแล้วก็ถึงส่งให้นง
ก็ มัน ของเขาตัว โรงเรียนน่ะอ่า แต่โหน่งของเขาแค่ก็คือการไว้พวกเขากำลังจะลงมาไงเออก็ก็ก็เลยกันไว้
ทุกวัน ทุกวันนี้มือก็ยังกำไม่ไม่สนิทเลยมั้ง
ก็ใช่ใช่
แล้วว่าวได้ไหมยังว่าวได้อยู่ไหม ไม่ได้แล้ว ต้องให้ตัวช่วย อ่ะเรื่องตรงนี้ก็คร่าวๆนะถ้าชอบพี่ต๋องยังไงก็กดไลค์ใส่กระดิ่งกันเข้ามานะครับยังไงก็ อ่าที่ต๋อง
กดสับตะไคร้ด้วย
เอ่ออ่ะแล้วมีพี่มดชื่น คนดังประธานมดเลยอยู่กันหน้าคอมาคอมาปลาหน้าโรงเรียนเลย
ผมผมไปจีบเด็กดอพช
มา
ที่ บ้านเขาอยู่พงเพชร
โอ้โหไปจีบพงเพชร
ไป
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ผมอยู่ท่าพระ
<laughs> เดี๋ยว
จรัญห้า พอดีเด็กดอปชเนี่ยเขาอยู่พงเพชร ก็เลยเลิกก็เลยไปไกลเฟยสองคน
อ่าฮะพี่พี่มดเขาบอกเขาเจอ
เออ เออก็เลยไปกับบ้านไปบ้านไปบ้านสาวเนี่ยจน ได้เวลากลับก็กลับกันก็ปกติก็กลับกัน
ต้องผ่านเทคโนโลยีชื่น
ต้องผ่าน
มืด
ก็เป็นเวลาที่เทคโนประชาชื่นกำลังเลิกเรียนพอดี
ถอดช็อปไหม
ฮะไม่ได้ถอดเออเออก็เจอก็เห็นเพราะว่าเขาจำได้อยู่
ไม่ถอดด้วย เหรอ
แม้ทั้งถอดเขาก็ยังจำได้จะถอดทำไมอ่ะเออมันก็ค่าเท่ากันน่ะอืม
อืม เออกูถอดผมเป็นผมผมถอดไว้ก่อนละ <laughs> อ่ะพอนั่งมาแล้วเจอแล้วยังไงต่อ
เออ ก็ตอนแรกตอนแรกจะถึงหน้าโรงเรียนก็เลย ไอ้เฟยไอ้เฟยเชิงโงกหน้าไปมองเฮ้ย สองเต็มเลยว่าป้ายรถเมล์อ้าว ก็เลยบอกไอ้เฟยมึงจะประตูหน้าหรือประตูหลัง เออ
ตอนอยู่กันสองคน
สองคน ก็มีดเป็นคนละเล่มนั่นแหละ เสร็จแล้วไอ้เฟยไอ้เฟยตัวไอ้เฟยบอกประตูหลังผมก็ประตูหน้าเพราะแต่ถ้าประตูหน้าก็ต้องจี้คนขับด้วยต้องให้คนขับหลุดออกจากตรงนั้นให้ได้ไม่งั้นก็เป็นเรื่องกันแค่รถน็อก น็อกจอดอยู่ตรงนั้นน่ะเขาเห็นเขาก็ ใส่เลย <laughs> เขาจะพังรถอ่ะเขาจะขึ้นมาเนี่ย
เหรอเขาเขายังไงเออเขา เขาจะ
เออสองคน <laughs> ไกเฟยสองคนเขาจะเขาจะขึ้นมาเนี่ยเออ
แต่แต่ยุคนั้นคืออยู่ปากประตูก็
ก็ก็เลย
มีมีดเล่มหนึ่งก็คือขึ้นไม่ได้อะเออขึ้นไม่ได้
ได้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 อืม
ยังไงก็ก็คุยก็ก็คุยกับไอ้เฟยแล้วบอกไอ้เฟยประตูหลังก็อย่าให้ขึ้นได้ด้วยกูให้ขึ้นประตูหน้า
พี่มดพูดอยู่ว่าก็
เออ
จะเอาให้ได้เหมือนกัน
ใช่ก็จะเอาก็จะเอาให้ได้อยู่เหมือนกันรถก็ติดอยู่สักพักอยู่เหมือนกันรถเมล์แล้วก็เป็นรถเมล์สายเจ็ดสิบด้วยแหละ
อืม
<laughs> เออต้องนั่งผ่านจากไอ้นี่มา
ต้องผ่านชื่ออยู่แล้ว
ต้องต้องผ่านชื่นอยู่แล้ว
ไปรับหญิง
ไปเที่ยวบ้านบ้านไปเที่ยวบ้านหญิง
โอ้โหถ้ากลับเวลานี้เนี่ยโคตรอันตรายเลยแล้วกลับสองคนใส่ช็อปด้วยโอ้
เออแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะเนี่ยลืมเมากันไงไม่รู้ว่าเป็นเวลาที่เขาเลิกเรียนเออลืม
ลืม
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้าวนะลืม
เต็มโรงเรียนเลย
<laughs>
เต็มป้ายรถเมล์เลยเออ
ก็สนุกสนานกันไป มีแผลตรงอื่นอีกไหมทิศ ตรงอื่นหน้าพุงอะไรเงี้ย
ไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นหลักๆอยู่อยู่ตรงนี้ที่วัดที่มืออืมเพราะ
ส่วนใหญ่ก็คือ
ก็ พอได้มาก็จะคอยระวังแล้วคราวนี้
แต่เรื่องเล่าไม่ได้คือการที่เราอ่าขอพูดในหนึ่งที่ที่ต๋องเล่าไม่ได้ก็มีการไปได้เขา
<laughs> เออ
เยอะต่องต่องเขาใส่ต่องเขาใส่บู๊อยู่แล้ว
เยอะที่ต๋องเขาว่าคือ ขึ้นระดับเป็นประธานได้เนี่ยที่ต๋องก็คือระดับเป็นประธานของของอ่าสายแปดสิบ คือรุ่นหลังๆรุ่นน้องรุ่นรุ่นหลังรุ่นคาร์บอยเนี่ยให้การยอมรับทั้งหมดเลย เล่าไม่ได้ก็มันมีคดีมีอะไรต่างๆผลกระทบอะไรต่างๆอะไรเนี้ยครับผมผมก็เคยนะอยู่ที่ต๋อง อยู่ที่ต๋องแล้ว
ผมยังเคยมาทัวร์แก๊งแปดสองกอเลย มาที่บ้านเพื่อน ตรงนั้นตรงบ้านหงมันชื่ออะไรนะซอยซอย
บาหยัน
อ่าผมมานั่ง ทัวร์แล้วมากินเหล้าที่ซอยบาหยันเขาต้อนรับอย่างดีมากเลย
พาไปเล่นกันหนก
เล่นกับกนกซะโอ้โห และเราเอง สายทัวร์อยู่แล้วด้วย
อืม
เคยไปทัวร์เหมือนกันนะบาหยันนะ
อืม
มาอย่างน่ากลัวมาอย่างน่ากลัวเฮี้ยๆเออ
เออไม่รู้แต่ตอนนั้น ตอนนั้นไม่รู้ไปเนื่องในงานโอกาสอะไรก็ไม่รู้ก็ไปนั่นแหละแถวบ้านหยงบาหยันนั่นแหละ
มาอย่าง
ขนาด
ไอ้นะยังเจอไอ้นะ
น้าบาหยันน้าบาหยันบอกตรงคนนี้นี่สุดยอดนะ
แล้วก็นี่อีกเลยนะกับแก๊งสามสองก็ไป กรมชน
กรมชนเนี่ยขอพูดถึงกรมชนนิดนึง กรมชนเนี่ยผมอยู่ปีหนึ่ง
เออ
ผมอยู่ปีหนึ่งที่ต๋องอยู่ปีสอง
เออ
อ่าไปงานกรมชนผมเข้ามาให้ไปงานกรมชนกัน
ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะแต่ว่า
มีมีหลายมีเยอะ อย่างอย่างที่เคยพูดให้ฟังไงตอนที่เปิดห้างเดอะมอลล์เดอะมอลล์ท่าพระโอ้โห
โอ้โหห้างเดอะมอลล์ท่าพระ
ไม่อยากจะเหลาเลย
มีงานหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยอินแตกนี่เดอะมอลล์ท่าพระเนี่ย
ใช่ใช่กูไปกูไป
เขาไม่ได้เรียก
ไม่ไม่รู้งานอะไรนะเว้ยแต่ไปเดอะมอลล์นี่แหละ
ไม่ได้เรียกว่าพังแต่ตอนนั้นตอนนั้นอะเด็กกนกเขาเขาอะ
เดอะมอลล์ท่าพระ กระโดดเขาเขาเขา
ของเขาว่าไปยึดพื้นที่เดอะมอลล์ท่าพระแล้ว
เออ
เดอะมอลล์อินแตก
แล้วพวกเราเอาไป พวกเราเนี่ยไปแล้วพวกเราเนี่ยเอาของซ่อนไว้ข้างนอก
มันมีมัน
ไอเอไอเอไปตามเข้าไป
มันมีสองรอบ มันมีสองรอบมีรอบแรกอะเด็กกนกเขายึดพื้นที่ที่เดอะมอลล์เดอะมอลล์อยู่ รู้สึกว่าเด็กช่างกลสยามเนี่ยเขาปะทะกับโรงเรียนอะไรก็ไม่แน่ใจ จะรวมแล้วก็ กำลังจะมุ่งหน้าไปเดอะมอลล์ท่าพระเนี่ย จำนวนคนเนี่ยก็ไม่น้อยกันเด็กช่างกลสยามไป ข้างหน้า ยอมรับเลยนะช่างกลสยามข้างหน้าโดนนะ แต่ข้างหลังนี่ไม่สนใจอ่ะลุยอย่างเดียวเลยอ่ะเออ หมดจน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 หมดอ่ะ <laughs> อืม
มีงานหนึ่งอะไม่รู้งานเดียวกันเปล่า
แล้วก็มีอีกรอบหนึ่งมีอีกรอบหนึ่งก็ไปอยู่ เดอะมอลล์นี่ จะไปสองรอบ
แล้วพวกเราอะเอาของซ่อนไว้ข้างนอก
ใช่ใช่สองรอบ
ซ่อนไว้แล้วเราขึ้นตัวเปล่าไปบนห้าง
ใช่ใช่ใช่มีสองรอบ
แล้ว ก็ไปอยู่จุดหนึ่งบนห้างอะ
ใช่ไอ้ไอ้
แล้วมีใครก็ไม่รู้
ไอ้รอบนั้นตอน
แล้วแล้วมีใครก็ไม่รู้แต่งชุดวอร์มเหมือนนักกีฬา
รอบนั้นก็
ตัวใหญ่ๆสูงใหญ่ทรงแบบ ไม่รู้ว่าใครอ่ะ แม่งมาถึงแม่งบอก อินออกไปให้หมดแม่งฟักปาต้าออกมา แต่ไม่ถอดปลอกนะแม่งฟันผมอยู่ข้างหน้าเลย ผมก็รับเลยปั๊บ ไม่เข้าเพราะว่าใส่ปลอกอยู่มีดไม่ถอดปลอกแต่แบบเป็นรอยเขียวเลย
รอบนั้นก็ไปกันเยอะรอบรอบนั้นพวกพวก
แล้วเราแล้วแล้วเราก็แตก
รอบไอ้ตอนรอบสองของเดอะมอลล์นี่พวกแก๊งสามสองแก๊งสามเก้าแก๊งอื่นก็มากันนะจากที่ว่าแปด สิบเคยเอาไปช่วยกับกับแก๊งอื่นอ่ะ พวกแก๊งอื่นเขาก็กลับมาช่วยคืนเออเพราะตอนรอบแรกอะที่โดนที่โดนไปเนี่ยเออเขาก็เลยก็เลยก็เลยมามาคืนกัน
แล้วเราก็แตกแล้วก็ว่าเราไม่มีของสู้ด้วยตอนหน้าของเรามาซ่อนไว้ข้างนอกไง ไม่มีของสู้แล้วก็แตกกันมา
ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าที่
ก็คือแล้วเราใคร ก็ยังไม่
ตอนนั้นที่จบจบไปพวกรุ่นพี่ที่ที่จบไปนะแก๊งแปดสิบก็กลับมานะก็กลับมาช่วยอยู่นะ
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าที่ฟันกูโดนฟันบนเดอะมอลล์ แต่ว่าเขามีสปาร์ต้าไม่ถอดปลอกนะ ถ้าถอดปลอกกูแขนเวอร์เลย
ไอ้แฟงไอ้แฟงอ่ะแฟงอ่ะแฟงที่อยู่เอกชัยอ่ะเด็กรุ่นพี่อ่ะเออ รุ่นเจ็ดมั้งเออรุ่นเจ็ดหรือรุ่นหกเออไอ้แฟงรุ่นเจ็ดเออโอ้โห ชกมือเปล่า <laughs> สวนก็มือสวนก็มีของก็มือเปล่า
เออเนี่ยกูไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อืม นั่งก่อนนั่ง นั่ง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 อืม
จริงๆต่องเขาเรื่อง
นั่ง
ต่องเขาเรื่องราวมีอีกเยอะ
อืม
แต่ว่าคงจะจำจำจำ
มันก็มันก็มันมันมีมันเยอะจัดจนบางทีไม่ไม่รู้ว่าเรื่องไหนก่อนเรื่องเรื่องไหนหลังและเรื่องไหนเป็นผลดีและเรื่องไหนไม่เป็นผลดีอ่ะ
เออ
เออใช่
เออ มันก็เลย ทำให้เราแบบไม่อยากจะพูดออกมาเต็มปากไงอืม
อืม ครับก็ พูดคุยเป็นหอมปากหอมคอนะทิศทิศ ปีใหม่ที่ไปกับผมนะไปเที่ยวด้วยกัน เดี๋ยวมีไลฟ์สด
ออกไหมเนี่ย
ออกก่อนไลฟ์ออกก่อนปีใหม่ ไปเที่ยวด้วยกันนะ
เดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกันปีใหม่
เออ
อืม
นะครับอันนี้เอาไปหอมปากหอมคอก่อนอ่าใครทักมาได้นะครับสิน อ่าปิ่นเกล้า เดอะเดอะแบล็
อ่า
ตอนนั้นแก๊งแก๊งทิศแก๊งอะไรเนี่ย
ตอนนั้นไม่มีแก๊ง
ไม่
<laughs> เขามารวมตัวไอ้นี่แต่แก๊งเดอะแบกเขาจะเขาของเขาจะมีชื่ออยู่ในปิ่นตอนนั้นที่ผมเรียนที่เข้าอยู่ปีหนึ่งอ่ะเพราะตอนนั้นแก๊งเดอะแบกก็มีชื่ออยู่เออเพราะว่าคนแก๊งเขาเยอะจำนวน
อ่า อืม อืมสนุกสนาน
เด็กปิ่นที่อยู่แก๊งเดอะแบกเยอะมากเยอะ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 อยู่
อืม ครับก็สนุกสนานกันไปเพราะใครที่เป็นรู้จักทิศต๋องหรือว่าเป็นเพื่อนกันก็เข้ามาทักกันเยอะแล้วตอนนี้ทำมาเข้าเข้ามาทักเยอะไหมตั้งแต่ไลฟ์สดออกไป
มี
<laughs>
แต่ไอ้โทษทีนะที่ที่ ไม่กล้าอาอาที่จะกดรับหรือกดอะไรแบบนี้บางทีผมเองก็ ยังไงอะ
อ่ะ ยังไงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ อ่ะเดี๋ยวทักเข้ามาแล้วกันตอนนี้ทิศต๋องก็ออกเป็นคลิปแล้วนะครับคลิปแรกเป็นไลฟ์สดตอนก็มาก็เดี๋ยวทิศต๋องรับหมดทุกคนนะฮะ ก็เดอะแบะหรือปิ่นเกล้าหรือว่าเป็น อินทระหรือว่าเป็นมัธยมที่ไหนนะ
ประดู
วัดประดู่ทรงธรรมก็ทักเข้ามาได้นะครับวันนี้ผมทั้งสามคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปไลฟ์สดกับทิศต๋องที่ไปเที่ยวกันที่ปีใหม่กำแพงเพชรอาทิตย์
ไป อุด
สุโขทัย
คลองลาน
อุด ไปเขาวงอุทยานแห่งชาติแม่วง
โอเค
เออช่องเย็นช่องเย็น
ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าได้เจอกันครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้
โอ โอเค
ถ้าใครจะตามถ้าใคร
ถ้าใครชอบยังไง
แล้วก็
ถ้าใครจะตามไปก็
จะไปเขาหลวงด้วยครับ
ผมว่าตอนนี้บอกตรงผู้ดำเนินรายการแต่ละท่านนี่แม่งออกไปทำช่องกันเองหมดแล้วไอ้เหี้ยยังไงวันนี้ ผมก็ต้องคุยเองแล้วครับเพราะเป็น
เพราะผมเองก็
สิทธิ์ไอดอลผมไอดอลผม
เพราะผมเองก็อาจจะออกไปทำช่องเหมือนกัน
อ่ะโอเควันนี้ลาแค่นี้ก่อน
ท่องเที่ยว สายจะจะเป็นสายเที่ยว
ขอบคุณ ขอบคุณมากยังไงวันนี้
อันนี้ไม่ใช่คอหวานนะแต่ว่าเมาแล้วก็เลยกินน้ำเขียว
โตแม้เราจะเหินจะ
โอเคขอบคุณมากครับวันนี้คุณต๋อง
ครับ
ห่าง
ขอบคุณครับ
ถึงสังคมกว้าง
ต้องเปิดเพลงหน่อย ต้องเปิดเอาเอาใจคนหน่อย
อืม
สัมพันธ์ไมตรี จะมีให้กันไป นาน สืบสานตำนานช่างก่อสร้างอินทรา